ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ผมชื่อธัชพล อินทรทัต เป็นผู้อำนวยการส่วนทรัพยากรน้ำนะฮะสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ได้มาออกบูธนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง น้ำบาดาลนะครับ ก็คือว่าน้ำบาดาลเนี่ยตามกฎหมายก็คือว่า ต้องมีความลึกลงไปเกิน 15 เมตร จะถือว่าเป็นน้ำบาดาล น้ำบาดาลเนี่ย การจะขอเจาะจะต้องขออนุญาตก่อนนะครับ
อืม
ต้องขออนุญาตก่อน ตามกฎหมายต้องมีการขออนุญาตก่อน ซึ่งไปขออนุญาตที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะมีอยู่ทุกๆจังหวัดนะฮะอยู่ในพื้นที่ไหนก็ไปขออนุญาตที่สำนักงานทรัพยากรจังหวัดนั้นนะครับ ก็ เริ่มต้นก็คือต้องไปขอเจาะก่อน แล้วก็เราก็ต้องมาตรวจสอบเจ้าหน้าที่จะไปตรวจสอบในพื้นที่ว่าเหมาะสมหรือไม่อะไรยังไงนะครับ ไปจับพิกัดถ่ายรูป เสร็จแล้วก็ออกใบอนุญาตเจาะ หลังจากนั้น พอได้รับใบอนุญาตเจาะแล้วก็ไปหาช่างมาเจาะนะครับ ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะออกใบอนุญาต ใช้น้ำบาดาลให้อีกครั้งหนึ่งใบอนุญาตครั้งแรกเนี่ยจะมีอายุ 5 ปีนะครับ จะเสียค่าธรรมเนียม 500 บาทนะครับ
ต่อครั้ง
หลัง ครับต่อครั้งแรก
ครับ
หลังจากนั้นพอใบอนุญาตหมดอายุ5 ปี หลังจากนั้นก็จะมีการต่ออายุใบอนุญาตทุกๆ 2 ปี ค่าใบอนุญาตก็ 500 บาท เช่นกันนะครับ
อ๋อทุก2 ปีนะครับ
ครับ ก็ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากครับ การ ขออนุญาตก็ใช้เวลาไม่นานครับ สักอาทิตย์2อาทิตย์ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ การขออนุญาตนี่ต้องไปขอที่จังหวัดใช่ไหมครับ
ครับที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด สุรินทร์ครับหรือว่าจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ตามภูมิลำเนาของตัวเองครับ
ครับ ครับ แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่มาสำรวจนี่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีฮะไม่มี
อ๋อไม่มี
ครับเราออกมาตรวจฟรี
แต่ว่าจะตรวจให้ว่าตรงไหนเจาะได้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
ว่าพื้นที่ตรงตามเอกสารสิทธิ์ ที่เอามายื่นหรือเปล่า
ครับ
ก็จะมี พื้นที่ที่ ขออนุญาตได้ก็คือเป็นโฉนดที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์สปก.อย่างเงี้ยฮะ
สปกก็ได้ครับ
ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นที่มือเปล่าอันนี้ ขออนุญาตไม่ได้ นะครับ
อ๋อ แต่ที่เขาเจาะกันทั่วไปอะครับ ผมเห็นว่าเหมือนไม่ได้ขออนุญาตหรือเปล่าครับผอ
ก็ไม่ถูกต้องครับ
อ๋อไม่ถูกต้องใช่ไหมครับถ้าถูกต้องก็เลยคือต้องมาขออนุญาตเจาะก่อน
ไม่ถูกต้อง ต้องมาขอเจาะก่อน ใช่
ก็คือต้อง
เพราะว่าที่มีการต้องมีการควบคุมเนื่องจากว่า พื้นที่บางพื้นที่เนี่ยจะอาจจะมีปัญหาเรื่อง น้ำเค็ม ซึ่งถ้าเกิดว่าเจาะ
อืม
ไม่ถูกต้องไปเจาะเจอ พื้นที่ที่มีความเค็มก็มันจะทำให้ มีโอกาสที่ น้ำเค็มเนี่ยจะแพร่กระจายไปแล้วก็ อาจจะ ใช้น้ำเกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อาจจะมีสิ่งเจือปนที่ทำให้ บ่อบริเวณนั้นเกิด ความเสียหายได้
อืมครับ
มี มลพิษปนเปื้อนลงไปในบ่อได้อะไรอย่างนี้
ครับ
เราก็ต้องมีการเจาะให้ถูกต้องตามวิชาการครับ
มันจะทำให้ดินเสื่อมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับ
ถ้ามีสิ่งเจือปนลงไปในบ่อก็ต้องแบบมีการเจาะมี อะไรที่มันถูกต้องครับ
อย่างนี้คือเราสามารถเจาะได้ลึกกี่เมตรครับ
อันนี้เราจะ มีนักวิชาการดูให้ครับว่า บริเวณไหนที่ควรจะเจาะเท่าไหร่
อ๋อจะสามารถดูให้ได้เลยว่า
ดูได้ครับว่า
กี่เมตรถึงจะเจอน้ำแบบนี้ใช่ไหมครับ
บริเวณนั้น จะควรจะเจาะลึกเท่าไหร่ถ้าเจาะเกินบางทีก็ไม่ดีไม่ใช่ว่ายิ่งลึกยิ่งดีไม่ใช่นะครับ
ครับ
มันจะมีแต่ละชั้นดินในบริเวณนั้น
อ๋อ
ตามหลักวิชาการก็จะมีเจ้าหน้าที่วิชาการช่วยดูให้ว่าควรจะเจาะไม่เกินเท่าไหร่
ครับ อ๋อผมเข้าใจว่าเออยิ่งลึกยิ่งดียิ่งได้น้ำเยอะอ๋อไม่ใช่มันขึ้นอยู่กับพื้นที่ว่าตรงไหนมีน้ำ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ฮะ โดยเฉพาะภาคอีสานเราเนี่ย มันจะมีชั้นน้ำที่เป็นน้ำเค็มอยู่ด้วย
ครับ
ถ้าไปเจอน้ำเค็ม ก็ไม่ดีฮะก็คือมันจะมี น้ำเนี่ยอยู่หลายหลายหลายชั้น
ครับ
บางทีอาจจะต้องเจาะให้ต่ำกว่าชั้นน้ำเค็ม หรือบางทีก็เจาะให้ทะลุน้ำเค็มลงไปอย่างเงี้ยฮะ
อ๋ออันนี้คือเจ้าหน้าที่สามารถเช็คได้เลยใช่ไหมครับว่าน้ำเค็มอยู่ชั้นไหน
เช็คมันจะมีแผนที่ น้ำบาดาลอยู่ครับว่า บริเวณไหนที่ควรเจาะเท่าไหร่เท่าไหร่
ครับ
มันจะมีแผนที่น้ำอยู่ครับ
อ๋อ ตรงนี้เราสามารถดาวน์โหลด แอปตรงนี้ไป
ได้ครับ ดาวน์โหลดแผนที่ อันนี้จะมีทุกจังหวัดเลยฮะ
ครับ
แผนที่น้ำบาดาล ว่าบริเวณไหนน้ำมีคุณภาพดีไม่ดี
ครับ
บริเวณไหนที่ไม่เหมาะที่จะควรจะเจาะอะไรแบบนี้
อ๋อจะมีแผนที่
มีทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยครับ
ครับผม
สามารถเข้าไปดูได้ครับ
ครับผม แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าผมได้ยินมาว่ามีการเจาะให้ฟรีอะครับคือเห็นว่ารวมกลุ่มกันแล้วก็เจาะ
อ๋ออันนั้นอาจจะมีโครงการ เป็นงบประมาณของ กรมทรัพยากรน้ำ
ครับ
บาดาลหรือไม่ก็เป็นงบของจังหวัดอันนี้มันแล้วแต่
อืม
ว่าแต่ละหน่วยงานต่างๆจะมีงบประมาณ มาส่งเสริมให้หรือเปล่า
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาก็จะมีอาจจะมีของกรมพลังงานของ
อืม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าอาจจะเป็นของทหารพัฒนา อันนี้ก็แล้วแต่หน่วยงานที่เขาจะมีงบมาสนับสนุน
อืม ครับ
ประชาชนในพื้นที่ที่เดือดร้อนขาดแคลนน้ำ
ครับ
ต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งไปดูอีกทีหนึ่ง
แต่ ของผอนี่มีงบแบบนั้นไหมครับ
ในปีนี้ของเราไม่มีฮะ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ครับ เราของบจังหวัดไปก็โดนตัดฮะตอนยังไม่มีครับช่วงนี้ยังไม่มี
อ๋อ ครับ
ต้องมาสอบถามเรื่อยๆฮะ
ครับ
ครับ
เบอร์ติดต่อของสำนักงานโทรติดต่อได้ไหมครับได้ครับ
ครับ เบอร์โทรสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุรินทร์ 044-558-628 ครับสามารถ โทรติดต่อได้ในวันและเวลาในการที่จะขอสนับสนุน
ในการ
เกี่ยวกับบ่อน้ำบาดาลฟรีนะฮะ ก็สามารถไปติดต่อที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดได้มายื่นเรื่องไว้ก่อนนะครับก็รวมกลุ่มกันมาอยู่ระหว่างสัก4 ถึง 7 ครัวเรือนพื้นที่รวมกัน ไม่น้อยกว่า 20 ไร่ ไม่เกิน 50 ไร่ซึ่งกำลังดีถ้ามากกว่านั้นแรง ที่ส่งน้ำไปอาจจะส่งไปไม่เพียงพอไม่ถึงนะครับซึ่งเราก็จะเจาะน้ำให้ฟรี แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ ถ้าพื้นที่บริเวณนั้นไม่มีไฟฟ้านะครับก็จะใช้แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็มีหอถังสูงเพราะว่าเวลาส่งน้ำไปเนี่ยจะได้กระจายไป ยังพื้นที่ได้ทั่วถึงนะครับ ซึ่ง หลักฐานก็มีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาหลักฐานที่ดิน ก็อาจจะเป็นโฉนดที่ดินเป็นนส.3หรือว่าสปก.นะครับ แต่ละรายรวมกันมายื่นคำขอ
ครับ
ส่วนงบประมาณเนี่ยก็ถ้าเกิดมีงบประมาณปุ๊บเราก็จะ เอาเข้าโครงการให้เลยนะครับ
ครับ อันนี้ยื่นได้ที่สำนักงาน
ก็มายื่น ที่สำนักงานทรัพยากรครับ
ครับผม
ที่ส่วนทรัพยากรน้ำ
ครับ
ครับมายื่นไว้ก่อนก็ได้ ถ้ามีงบประมาณปุ๊บเราก็จะแจ้งแล้วก็นำเข้าโครงการให้เลย
ครับผม ครับ
แต่ผมจะชี้แจงเกี่ยวกับเรื่อง การเจาะน้ำบาดาลเพื่อธุรกิจนะฮะอย่างเช่น โรงน้ำแข็ง ที่ใช้น้ำบาดาล โรงผลิตน้ำดื่มหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยตรงนี้เราจะมีการควบคุมปริมาณการใช้น้ำต่อวันต่อเดือนไม่ให้เกินที่เรากำหนดเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาเจาะน้ำใช้น้ำมาก มันก็จะมีผลต่อชาวบ้านรอบข้างที่ใช้น้ำบาดาลเหมือนกันเพราะว่าเขาจะใช้น้ำเยอะ มันอาจจะทำให้น้ำบาดาลบริเวณนั้นเนี่ยแห้งนะครับแล้วก็จะมีการติดมิเตอร์ เพื่อคิดค่าน้ำ กับเขาด้วย ก็คือเอาน้ำทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ มาทำธุรกิจเนี่ยเราจะต้องมีการเก็บค่าน้ำด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นชาวบ้านที่ใช้เพื่อการเกษตรขออนุญาตเจาะเพื่อใช้การเกษตรเนี่ยเราจะไม่เก็บค่าใช้น้ำ จะมีแค่ค่าใบอนุญาตแค่นั้นเอง
การพอ
บางโรงเนี่ย เดือนหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นเลยนะฮะ
อืม
ที่เขาต้องจ่ายค่าน้ำใช่เงินนี้ก็เข้าหลวง
ค่าน้ำเป็นหมื่น ครับ
ไม่ใช่ว่ามาเข้าส่วนตัวของใครนะฮะ เงินนี้ก็เก็บเข้าหลวง
ครับ
เพื่อเอา มาเป็นงบประมาณแผ่นดิน กระจาย ต่างๆนะฮะ
ครับ
เพราะว่าเขาสูบเหมือนเขาสูบน้ำมาฟรีๆแล้วไม่มีการเก็บค่าน้ำเนี่ย เขาก็ถือว่าเหมือนเขาเอาเปรียบใช่ไหมฮะเขาสูบน้ำเอามาขายเนี่ย
อืม
เราก็ต้องมีการติดมิเตอร์เก็บค่าน้ำเหมือนเรา ประปาของ ส่วนภูมิภาคเนี่ยก็ต้องมีการเก็บค่าน้ำ มีค่าใช้จ่าย
ซึ่งจะต่างกับเกษตรกรที่
ครับเกษตรเนี่ยเราจะไม่เก็บ
ครับ
ครับ
อืมแบบนี้นี่เองครับ
ครับ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับชาวบ้านด้วย
ครับผมครับขอบคุณมากครับผอครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ